คอนเสิร์ตต่างประเทศของน้อง ทั้งทั้งแต่ละสถานที่เนาะทุกคนต้องขอบคุณเอ่อพี่ต้องเต้ยก๋วยเตี๋ยวมาลาห้อยขาในโขงเนาะที่ไลฟ์ให้พวกเราดูตลอดเลย หรือบางบางพื้นที่หรือบางที่ก็อาจจะมีเอ่อ เจ้าภาพหรือเจ้าของเอ้ยพูดซะเจ้าภาพ หรือผู้จ้างน้องไปเนาะอืมเขาไลฟ์ให้ดูบ้าง เอฟ ซี เราก็น่ารักพี่ต้องเต้ยต้องขอบคุณจริงๆคือไลฟ์ให้เรา ดูต้องขออนุญาตพี่เขาด้วย น่ารักจริงๆคือแบบได้เห็นน้องได้ได้รู้ได้เห็น เอฟ ซี น้องที่อยู่ทางนู้นจะได้เปิดตลาด เอฟ ซี ทางนู้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกเสียอย่างเดียวคือ อยากให้ไปคู่ด้วยชิปคู่ของพวกเราแต่ไม่เป็นไรทุกคนก็ต้องรู้ว่านุกมีนุกต้องมีปายไง เพราะว่าเขาก็ยังพูดถึงตลอดเนี่ยเนาะ เอฟ ซี ที่นู่นก็ถามถึงอะไรอย่างเงี้ยเธอก็อยากให้ปายไปด้วยแต่นางน่ารักหล่อมากหุ่นดีมากจ้าพ่อคุณเอ๋ยวัวตายควายล้มอยากให้บ้านพร้อมหนี้สินเหมือนเดิม อืมหล่อเนาะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ เออเขาเรียกเขาเรียกกันอีหล่าคำแพงอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
คนสวยค่ะ ชูมือมาค่ะ
ยายใจเย็นๆยาย
ตั้งแต่เป็นสาวเป็นกายหาผู้ชายใหญ่ยาวไม่มี เมื่อคืนฝันดีหน้าตรงฝันฝันว่าพบน้ำชายยอดดี พาไปเที่ยวดูกา พาไปนั่งจูจีแล้วพาไปเที่ยวชุมชวนเก็บดอกลำดวนส่งให้นะสิ เสียบพุงแล้วมาตั้งหลายคนนะเสียบลงเสียบลงตั้งห้าหกที ตกตื่นตื่นมาตีสี่ จังว่า มันตื่นเร็วจังเลยนะ อยากจะนอนหลับแล้ว ติดตื่น ยกเยอะยกเยอะมา ตีห้าไว้ฉันก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าจริงแล้วก็สีก็สีก็น่ารักดี
ใช่ร้อนร้อนเพราะว่าคนเยอะ
เที่ยวมาบอกโอ้โต ทำสโนมากมีฝันว่าคิดอยู่วันวันอาถูกล้วนแล้วก็แก้ผ้าทันที ความกินน้ำมาหยดลงน้ำระบุตักตักตักแล้วจะเออที โอ้ไม่ตื่นมาจะมีอีก
โอ้ยเสียดายจัง เสียดายจัง
โอ้ไหวบ่แม่ไหวบ่ไหวบ่เนาะ ไหวบ่ดอกไหวบ่ขึ้นไปจะมองไปไหวเนี่ยอาจารย์แม่ไปนี้ต้องยอมแพ้แล้วนะ เดี๋ยวตอนนี้ห้ามยอมแพ้กันนะนี่นะ
ข้างนอกอะหนาวค่ะ ถ้าออกไปข้างนอกอะหนาว แต่ว่าอันนี้มันอยู่ข้างใน อ๋อ แล้วที่เนี่ยค่ะ
เราได้ร้องช่วยกันมา
ประเทศที่ส่วนใหญ่เขาจะไม่มีแอร์นะคะทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่ามีแต่อากาศหนาว
มันก็บอกบอกมันเหมือนง่ายๆพอมันตายแล้วเจ้ามันหาไปมันว่าหัวเป็นของตาย
ก็คือสมมติว่าถ้าเกิดเราอ่ะ อยู่ที่ห้องอ่ะ ของเราอ่ะไม่มีแอร์นะทุกคน ตอนแรกเราก็งงว่าทำไมมันไม่มีแอร์วะอะไรอย่างเงี้ย
เกิดสิไปก็สิเข้าไว้จำมาเจ้ามีสานามาถึงได้กันลาไปถึงเงินลา
ที่เดนมาร์กอ่ะเขาบอกว่าที่จริงมันเหมือนมีแต่หน้าหนาว
อายกำลังที่ลงหอยน้ำตา ช่วยกันช่วยกันเดียวกันนะ ว้าวมันก็บอกมันพอ เป็นความน้ำตาสิเลย ตามว่าเป็นของตาย มาสิไปก็สิเข้าไว้สบายเจ้าที่สานามาจึงได้ก็กลับไปถึงเงินลา อายกำลังที่ลงหอยน้ำตา ดูใจอยู่หลายก็ว่าไอ้หา บ่ได้ ขอบคุณครับขอบคุณประดานครับผม เยี่ยมเยี่ยมไปเยี่ยมเยี่ยมไป เจ้า สุดท้ายไม่ใช่จุดขอสามชาติยาวๆไปแล้วกันจ้ะ
แม่กระถินอยู่
กุหลาบกุหลาบกุหลาบ
หน้าเวทีค่ะ
ยกมือมา ยกมือมา ว้าว พอไหวแล้วพอไหวแล้ว คนงานนี้ครับ กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปทำไปเจ็บมาจนหัวใจเสียมันหลอกให้หาแล้วน้องก็ถูกเท
พอออกพอออกไปข้างนอกอะนอกตึกอะค่ะ หนาวเลย เอาเนี่ยเนี่ยเขาพัดให้แล้ว
หัวใจที่เสียก็บอก กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจจังไหนก็บอกเคยสมหวังบอกจะพอไม่พอผู้ที่มันจะทำพอมีให้หักก็บอกเป็นยัง แล้วเด้อพอแล้วหักไปทำไปเจ็บมาจน ดังดังมันหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเท กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจเห็นจังไหนก็บอกเลย บอกอยู่คงไม่พอผู้ที่มันที่ทำพอมีภัยฮักเราบอกเป็นยังจบจริง enjoy มาก โคเป็นไงเทศ enjoy ที่สุด สุดจัดพระรามบอก ประทับใจประทับใจ ประทับใจมาก เต้นยังไงก็ได้เต้นให้มันลืมผัวในค่ำคืนนี้ ทำเป็นหรือเปล่า ขอให้ค่ำคืนนี้ คิดว่ามีผัวแค่คนเดียวคือผัวอยู่บนเวที
แรงมากหวานเสน่ห์เขาอีกแล้วทุกคน <laughs> เลิศนะ
ขออยากว่า
คนชอบเยอะทุกคน
พาเมียเต้นกันนะ เต็มที่เลยครับเต็มที่เลยครับ เต็มที่ หัวผมบอกเอาไปปากปากปากไม่น่าเลยไม่น่าหัวการขับรถเสียยาพวกแห่งลูกเข่งหัวลูกกระไรฮะเปิดแข้งห้องถึงยุบยุบปากห้องถึงยุบคนจะโตครับหากหัวอะไรมาหมดทำคนโตเอาเกี่ยวหัวทุกหัว หัวหัวหัวเอาไปปากปากปากไม่น่าเลยไม่น่าหัวการขับรถเสียยาพวกแห่งลูกเข่งหัวลูกกระไรฮะเปิดแข้งห้องถึงยุบยุบปากห้องถึงยุบคนจะโตครับหากหัวอะไรมาหมดทำคนโตครับเอาเกี่ยวหัวทุกหัวหากหัวน้ำคอหัวหัวก็ยุ่งหัวห้ามหัวดูห่วยปากแล้วหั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 วไปปากปากห่วยปากแล้วหัวหัวเอาหัวหัวมาฝากพี่น้องผมไปเฮ็ดเยอะเลย แล้วมันตรงให้หนาเลยได้แล้ว
หน้าเวทีเข้าไม่ได้เลยอ่ะเพื่อนเพราะว่าเขาเยอะคนเยอะ ทุกคนผู้จัดก็ชมน้องด้วยอ่ะ
มาจากอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มามันทำตาเก้าสิบโอ้
ได้ ผู้จัด เขาบอกว่าเล่นดีมากไม่เคย คนเน็ต
สวย สวยเอามาตาจิตจะตึงตึงตาน้องเอ๋ยมาจากมาเอาดังเอาโอย ยิ้มอย่างหวานเสียด้วยตาป่วยจะมองตาแก้ว อโทใครเกิดเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วก็เก้าสิบยังแจ๋ว แจ๋วที่กับน้ำดี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามาเอามาตาทึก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 
ใช่ใช่บางคนก็ไม่รู้จักจะรู้จักวันนี้แหละ
โค้แม่แก้มสองสิบ สามสิบดูเสียงเพียงตัว Let's go Let's go ยาวไปยาวไป ใคร ใคร ก็โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วเก้าสิบยังแจ๋ว แจ๋วที่กับหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบโถแม่แก้มสองสิบ
ปวดคอ
สามสิบ ดูเสียงสวย สวยอยู่นะ อายุไม่เท่าไหร่ยังสวยอยู่นะแม่กระถิ่นพี่พอว่าไง ถึงจะอายุเยอะแต่หน้าตายังสวยยังไม่สนใจยังไม่แคร์ I don't care
เป็นไงไอดอนแกทุกคน
ทำไมน้องไม่ไปมีผัว
ค่ะ
จะอยู่นานเท่าไหร่ จะพักคนโสดความเศร้าให้หนาวใจจะคอยใครเล่าหนา จะเดียวก็แค่เดียวใจ อย่ามัวแต่มองนั่งร้องเลย เดี๋ยวใจไปยงมาบ้านไม่สงสารคนเป็นวันเลยเนาะ
เฮียนั่งกินน้ำเปล่ารอก่อน โอ้ยขาชาหมดแล้ว
ทำไมน้องไม่ หรือน้องต้องการนักร้องคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมากับน้องมาแต่งงานกัน อันนี้สิบเปอร์เซ็นต์แค่สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
เออฉันว่าเขาหึงทุกคนน่าจะเห็นน่ะ
เอาว่าเลย เดี๋ยวมัวแต่มองนั่งร้องเลยเดี๋ยวตายไปยมมามาไม่สงสารคนเป็นวันเลยเนาะ ทำไมเราไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการนักร้องคนหล่อ